ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้จิมจะชวนมาทำเมนูมะม่วงแช่อิ่มแบบง่ายๆค่ะ นี่เลยค่ะ ที่บ้านมีมะม่วงอะไรนะคะ ก็มาทำเมนูนี้ได้ค่ะ อย่างมะม่วงบ้านจิมนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างดกแล้วก็เยอะเลย แล้วก็ตอนนี้เริ่มแก่แล้ว ส่วนหนึ่งเราจะบ่มไว้กินสุกนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็กินแบบดิบเนาะ เอาไปยำ เอาไปกินแบบจิ้มพริกน้ำปลาก็ได้ค่ะ ของจิมจะเป็นมะม่วงแรดนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกแก่ๆสวยๆ เดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงกันต่อเลยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวพิพิไลค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะมะม่วงที่เราเก็บมาจากสวนสดๆนะคะจึงใช้เป็นมะม่วงแรดนะคะ หรือบ้านใครมีมะม่วงอะไรก็ใช้ได้ แต่ว่าแนะนำให้เป็นมะม่วงที่ค่อนข้างไปทางเปรี้ยวนะคะ จะทำเมนูนี้อร่อย จะเป็นมะม่วงแก้วแก้วขมิ้นก็ได้ หรือว่าน้ำดอกไม้ก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้เป็นมะม่วงที่มีรสชาติมันหรือว่าออกไปทางหวานเนาะ เพราะถ้ามาทำเมนูนี้มันจะจืดแล้วก็ไม่อร่อยนั่นเองค่ะ ให้ออกไปทางเปรี้ยวเนาะจะอร่อย ส่วนผสมต่อมาค่ะก็จะมีน้ำสะอาดมีปูนค่ะ ปูนแดงสำหรับใช้เคี้ยวหมากเนี่ย ปูนแดงหรือว่าปูนขาวก็ได้ค่ะ เอาไว้ทำน้ำปูนใสเนาะ เราจะเอาน้ำปูนใสเนี่ยมาแช่มะม่วง เพื่อให้มะม่วงเนี่ยมีความกรอบแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครที่หาปูนไม่ได้นะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ได้ค่ะ ดองเสร็จแช่น้ำเชื่อมเลยก็ได้ค่ะ ส่วนผสมต่อมานะคะ ก็จะเป็นเกลือค่ะ จิมใช้เป็นเกลือแกงนะคะ เป็นถุงแบบนี้ จะใช้สองถุงเนาะ ก็คือไม่ต้องชั่งถุงนึงมันจะแปดสิบกรัม ก็ใช้สองถุงได้เลยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ความง่ายของเรานะคะ อยู่ที่น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ จิมใช้เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จนะคะ เพื่อความง่ายแล้วก็สะดวกไม่เสียเวลาในการทำด้วยค่ะ ถ้าเราทำน้ำเชื่อมเองเนี่ยจะต้องต้มก่อน พอต้มเสร็จจะต้องพักไว้ให้เย็นนะคะ ถึงจะใช้ได้ แต่น้ำเชื่อมตัวนี้คือเปิดถุงปุ๊บใช้ได้เลยค่ะ ถุงแบบนี้นะคะ เก็บได้นานหนึ่งปีไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วยค่ะน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ จะให้ความหวานที่สม่ำเสมอค่ะ คงที่ได้มาตรฐาน และที่สำคัญนะคะ ไม่ตกผลึกแล้วก็ไม่เป็นเกล็ดน้ำตาลด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาทำน้ำปูนใสกันค่ะ วิธีทำก็คือเตรียมน้ำหนึ่งชามใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ปูนสำหรับเคี้ยวหมากเนี่ยเราใช้เป็นปูนแดงค่ะ หรือจะเป็นปูนขาวก็ได้ค่ะ น้ำสองสามลิตรนะคะ ใช้ปูนประมาณสักหนึ่งช้อนก็พอค่ะ ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป อันนี้ปูนไว้นานนะมันจะเป็นก้อนนิดนึง แล้วก็บี้ๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยค่ะ คนแบบนี้ คนให้ปูนละลายค่ะ คือหลายคนก็ไม่รู้นะว่าน้ำปูนใสเนี่ยทำยังไง ซื้อที่ไหน น้ำปูนใสไม่มีขายนะคะ ต้องซื้อปูนแล้วก็มาทำเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ประมาณสักหนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้ปูนเนี่ยตกตะกอนอยู่ด้านล่าง พอปูนตกตะกอนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีแดงที่ก้นชาม ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นน้ำใสๆ แล้วก็จะมีฝ้าของปูนเนี่ยลอยนิดหน่อย ให้เราช้อนส่วนที่เป็นฝ้าๆทิ้งนะคะ แล้วก็เหลือเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆค่ะ เราก็จะเรียกว่าน้ำปูนใสแล้วค่ะ เราจะปอกเปลือกมะม่วงค่ะ จากนั้นล้างน้ำให้สะอาดเลย หั่นมะม่วงเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช้ส่วนที่เป็นเม็ด ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อค่ะ ละลายเกลือกับน้ำสะอาด คนให้เกลือพอละลายดีค่ะ จากนั้นเทใส่โหลมะม่วงดองไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ มะม่วงที่เราแช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยมะม่วงมันจะเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็แน่นกระปุกมาก พอแช่น้ำเกลือหนึ่งคืนปุ๊บจะชิ้นเล็กลงนะคะ เพราะว่าน้ำเกลือเนี่ยไปดูดความชื้นของมะม่วงค่ะ ก็จะเห็นว่าเหลือส่วนพื้นที่ของน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วตัวมะม่วงก็จะนิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะเทส่วนของน้ำเกลือออกค่ะ วิธีเทก็ง่ายๆค่ะ จิมก็ตะแกรงครอบแบบนี้เนาะ แล้วก็เทลงเลย <laughs> รุนแรงนิดนึง นี่คือให้มันอยู่ในกระปุกแบบเดิมนะคะ เราจะไม่ต้องเอาเข้าเอาออกเนาะ เพื่อความง่าย นี่ อ่ะ อาจจะหกนิดนึง แล้วก็เนี่ยค่ะ มะม่วงจะนิ่มลง จากนั้นก็จะเอาน้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เทใส่ลงในโหลเลยค่ะ เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆนะคะ ตรงที่เป็นตะกอนปูนเนี่ยไม่ใช้เนาะ เทใส่ให้ท่วมมะม่วงเลยค่ะ แล้วก็แช่น้ำปูนใสไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ หรือถ้านานกว่านั้นก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็ได้ค่ะ พอแช่น้ำปูนใสไว้ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เนื้อมะม่วงเนี่ยจะมีความแข็งขึ้นเล็กน้อยนะคะ อ่า เนื้อจะไม่นิ่มแบบเดิมละ เดี๋ยวจิมลองชิมให้ดูค่ะ ชิ้นเล็กเนาะ เนี่ย ได้ยินเสียงกินไหมมันจะมีความกรอบตรงเนื้อมะม่วงนิดนึงค่ะ กรอบขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เหมือนกรุบกรุบนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเค็มๆนิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะเทน้ำปูนใสออกนะคะ เทแบบเดิมเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะของการทำผลไม้แช่อิ่มก็คือ การเอาน้ำเชื่อมค่ะใส่ลงไปแช่ในมะม่วง ความหวานของน้ำเชื่อมเนี่ยจะแทนที่ความเปรี้ยวของมะม่วงนะคะ ก็จะได้เป็นมะม่วงแช่อิ่มแล้วค่ะ จิมใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ เพื่อความง่ายและก็สะดวกค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือเขามีความหวานที่คงที่ มีความข้น มีความหนืด แล้วก็จะเข้าเนื้อได้ง่ายด้วยค่ะ เราก็จะเทลงไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็รีดออกให้หมดเลย เสร็จแล้วแช่ไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ จะทำให้ตัวมะม่วงของเราเนี่ยอิ่มน้ำเชื่อมพอดีค่ะ แล้วก็หวานอร่อยพอดี เพราะว่าเราใช้เป็นตัวน้ำเชื่อมสำเร็จนะคะ ซึ่งมีความหวานที่ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูมะม่วงที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้ที่จิมแช่น้ำเชื่อมเมื่อกี้นะคะ ยังไม่ได้ครบหนึ่งคืน แต่อันนี้คือที่จิมทำเตรียมไว้แล้วค่ะ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ จะเห็นว่าเป็นสีเหลืองแบบนี้ ส่วนนี้เป็นมะม่วงแรดที่บ้านค่ะ สีจะไม่เหลืองนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำขายหรือว่าอยากให้สีสวยนะคะ สามารถใส่สีผสมอาหาร สีเหลืองเนี่ยหยดลงไปตอนที่แช่น้ำเชื่อมก็ได้ มะม่วงก็จะเหลืองแบบนี้เลยค่ะ แต่อันนี้เป็นแก้วขมิ้นมันสีเหลืองอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวจิมจะชิมให้ดูค่ะ นี่ คือถ้าเราได้ความหวานตามต้องการเนี่ยให้ออกจากน้ำเชื่อมเลยเนาะคือเทน้ำเชื่อมออกแล้วก็เก็บเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อมะม่วงนะคะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ อืม รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ อร่อยเค็มนิดนึงหวานกินเล่นเพลินๆได้เลยค่ะอย่างที่จิมบอกค่ะตัวมะม่วงแช่อิ่มเนี่ยควรจะเก็บในตู้เย็นนะคะถ้าเราวางไว้ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์เหมือนเหล้าเพราะว่าของเปรี้ยวกับน้ำเชื่อมเนี่ยพอผสมกันแล้วมันจะเป็นเหมือนแอลกอฮอล์เนาะให้แช่ตู้เย็นไว้ถ้าได้ความหวานคงที่เทน้ำเชื่อมออกนะคะเก็บเฉพาะมะม่วงแค่นี้ค่ะเราก็จะได้มะม่วงแช่อิ่มแบบง่ายๆเอาไว้ทำกินเองแล้วค่ะ ใครที่ชอบกินเมนูมะม่วงแช่อิ่มนะคะอยากจะลองทำตามบ้างสูตรนี้รับประกันความง่ายและก็ได้รสชาติตามที่จิมทำแน่นอนค่ะลองทำดูค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. Ba-dum-bum. Ba-dum-bum.